สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาดู กีตาร์ที่เราไปเล่นเมื่อคืนกัน นี่ครับเสียงไม่ออกนะครับท่านผู้ชม ก็เลยไปซื้อนี่มาครับ เขาเรียกว่า contact contact นี่นะครับ contact กีตาร์เนี่ยครับ ตรงก้นเนี่ยนะครับแล้วก็จะมี กีตาร์รุ่นใหม่เนี่ยก็จะมี นี่ครับมันเป็น contact แบบนี้ครับท่านผู้ชม contact แบบนี้เราหาซื้อมาประกอบได้ครับ เจ้าชุดนี้กับชุดนี้ก็ ผมซื้อซื้อที่ร้านจำหน่าย อุปกรณ์เกี่ยวกับ เครื่องดนตรีครับมีกีตาร์พวกนี้ลำโพงเนี่ยมาซื้อชุดนี้ก็ประมาณ หนึ่งตัวกับสองตัวนี่นะครับ เรามาเจาะเอาครับชุดหนึ่งเจ็ดร้อยบาทครับ แต่ผมยังไม่ได้ทดลองสั่งซื้อ Lazada มาครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ อืม สั่งซื้อ Lazada แล้วโอ้โหท่านผู้ชมดูดีครับ ใส่เราใส่ไปเริ่มแตกแล้วครับ พลาสติกเขาไปทน <laughs> เห็นรอยร้าวแล้วครับ เอ่อ คือปัญหาที่ว่า เราไปเล่นเล่นปุ๊บเสียงไม่ออกครับเสียงไม่ออกมันต้องมาดูตรงนี้ครับท่านผู้ชม ตรงนี้มันจะมีที่ใส่แบตเตอรี่ครับนี่ แบตเตอรี่ อันนี้ครับ เก้าโวลต์เนี่ยครับ แบตเตอรี่เก้าโวลต์เนี่ยเราซื้อมาใหม่นะครับเราซื้อมาใหม่เราก็มาวัดดูครับ อันนี้มาวัดตรงนี้ครับท่านผู้ชม มาดูกันครับว่าเราวัดกันอย่างไรนะครับ ตัวเลขคืออย่างนี้นะครับเนาะ ท่านผู้ชมคงเห็นคงเห็นนะครับ นี่ของใหม่นะครับท่านผู้ชม ของใหม่แล้วก็วัดตามวัดวัดวัดตามขั้วนะครับวัดตามขั้วแม่พูดผิดพูดถูกละ วัดตามขั้ว ก็หมุนมา อันนี้ใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ใส่ตัวแรกเนี่ยนะครับ ในตัวแรกเนี่ยสี ผมใส่ผิดหรือเปล่าวะนะครับนี่ อ่า นี่นะครับ ดำใส่นี่นะครับ อ้าววัดตรงขั้วนะครับ อ่าขั้วบวกมันก็มีบวกว่าบอกก็บวกเหมือนกันนะครับ แดงบวกนะครับ แดงบวกนี่ครับเขาจะบอกนี่บวกนะ นี่บวกนี่ลบนะครับ แดงบวก แดงบวกดำลบ คือเท่าไหร่ ท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับเนี่ย อ่ะน่าจะเห็นนะครับเนาะ อ่าเนี่ยครับ เขาขึ้นเท่าไหร่ ซื้อมาใหม่นะครับ เก้าจุดสามสาม นะครับท่านผู้ชมเราซื้อมาใหม่นะ เก้าจุดสามสาม นะครับ ก็ถือว่าเกินไปนะครับเออมันเกินไปจุดจุดสามสามนี่ก็คือเขาว่าเก้าโวลต์เกินไปก็ดีแล้วนะครับ เกินไปก็ดีแล้ว เดี๋ยวเจ้าตัวนี้ถ้าเราไม่ใช้เนี่ยผมว่านะครับ ถ้าเราไม่ได้เล่นนั้นน่าจะถอดออกนะครับอย่าเอาไปเอาอย่าเอาไปติด อย่าเอาไปติดก้นนี้ไว้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะผมว่านะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆ เขาเขาคงจะไปเลี้ยงวงจรนะครับ ทำให้ ทำให้โวลต์เขาลดลงนะครับ ผมไปเล่นเมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชม ก็มาดูเจ้าตัวนี้ครับ ที่ผมใช้เมื่อคืนนะครับ เสียงไม่ค่อยออกนะครับผมก็ไม่รู้เป็นไรนะครับเพราะผมไม่ไม่ได้ไปเช็คตรงตรงโวลต์นี่แหละครับ ผมก็ ผมก็ใส่ไปผมซื้อของใหม่แต่ผมใส่ติดเครื่อง กีตาร์ไว้นะครับอันนี้ผมจะวัดแล้วครับ ท่านผู้ชมมาดูครับว่า โวลต์เท่าไหร่นะครับ วัดก่อนเนาะ อ่า โวลต์ได้เท่าไหร่ โวลต์ได้แปดจุดแปดจุดห้าห้าถ้าแปดจุดห้าห้าผมว่า เขาคงจะมีไฟอยู่นะครับแต่ผมวัดแอมไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ผมก็หาเต็มที่แล้วครับนี่ปรับมาตรงนี้วัดแอมได้ไหมปรับมาที่นี้ครับ วัดค่าแอมผมวัดไม่ได้ครับเครื่องมันไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ นี่ครับไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชม หรือจะให้ผมย้ายไอ้เจ้าตัวแดงนี่มาใส่ตรงนี้ ลองดูเนาะ ขึ้นไหมอ้าว เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกันนะ อ่าหน้านี้จะหน้านี้จะใช่นะสิบเจ็ดอ่าสิบเจ็ดแอมป์น่าจะใช่เนาะ เรามามาหมุนตรงนี้ไอ้สองแอมป์ดูสิ ไม่ขึ้นครับสองแอมป์ไม่ขึ้นถ้าสองแอมป์ไม่ขึ้นก็มาที่หมุนที่ ยี่สิบแอมป์ตรงนี้นะครับนี่ครับยี่สิบแอมป์ตรงนี้ วันหลังผมจะทำเครื่องหมายสีขาวๆนะครับท่านผู้ชมจะได้เห็นครับแบบนี้นะครับ จะได้เห็นอย่างผมนะครับเอาวัดนะครับว่าค่าแอมป์ สิบเจ็ดแอมป์ได้ถูกไหม สิบเจ็ดแอมป์สิบเจ็ดแอมป์ แล้วไอ้เจ้าตัวนี้มาดูครับ ในบวกในลบนะนี่ บวกลบบวกอ่าบวกไอ้บวกตรงนี้อ่ะ ไอ้เจ้าตรงนี้แอมป์เท่าไหร่อันนี้ก็ของเก่านะครับ ของเก่าแอมป์เท่าไหร่ สิบเท่าไหร่ไม่นิ่งยังไม่นิ่ง ไอ้ตัวนี้แอมป์เยอะครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปดหก โอ้แอมป์เยอะครับตัวนี้ สอง หนึ่งจุดแปดหก เรามาดูโวลต์ครับมาดูโวลต์ เรามาดูโวลต์ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลูกพ่อกำลังทำงานอยู่ อ่ามาดูโวลต์มาดูโวลต์ดูโวลต์ก็ต้องย้ายตัวนี้มา ว่าเขาได้โวลต์เท่าไหร่ ได้ไหมครับท่านผู้ชม เออต้องมาช่องปรับตรงนี้ผมก็ลืมไปเอาปรับตรงนี้ อ่าได้เจ็ดโวลต์ครับ เจ็ดจุดสี่ โวลต์อ้าว เดี๋ยวผมขอพักคลิปครับเพราะลูกสาวร้องไห้ใครไม่รู้ เรามาต่อคลิปกันเลยครับตอนนี้ทีนี้ผมจะเขียนไว้นะครับ เจ้าตัวนี้ ของใหม่ครับ ของใหม่เรามาวัดแอมป์ครับเพราะว่าเราต้องแยกครับว่าอันไหนใช้ไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่ามันจะปนกันครับ ปนกันเราก็ไม่รู้เรื่องนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็วนเนาะวัดวัดวนก่อนครับเราเขียนไว้ เก้าจุดเก้าจุดสี่เก้า ครับลูกนี้นะใหม่ เก้าจุดสี่เก้า เก้าจุดสี่เก้า โวลต์ เก้าจุดสี่เก้า เขียนว่าฐานใหม่ เก้าจุดสี่เก้า โวลต์ แล้วค่าแอมป์เท่าไหร่ ค่าแอมป์แหมโยกไปโยกมาเนาะ ค่าแอมป์ค่าแอมป์หมุนมาที่ยี่สิบแอมป์ครับท่านผู้ชมเราถึงจะวัดได้ครับอันนี้ผมวัดเป็นแล้วครับตัวนี้นะ อันนี้ก็บวกลบ หนึ่ง แม่ทำไมไม่ถึงหนึ่งเนาะ แอมป์เท่าไหร่เนี่ยของใหม่นี่ ยังไม่นิ่งครับยังไม่นิ่ง ไม่นิ่งครับไม่นิ่ง หก แอมหายไปเลยครับหก แอมไม่นิ่งเลยครับท่านผู้ชม ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าห้าทำแอมทำไมลดครับท่านผู้ชม หรือเราลองเราลอง ไอ้เจ้าแอมอ่ะโยกมันตรงนี้เนาะ วัดขึ้นไหม ลบหนึ่งไม่น่าจะใช่ผมว่านะครับท่านผู้ชม หนึ่งแอมไม่น่าใช่นะครับ ไม่น่าไม่น่าไม่น่าใช่ครับตัวนี้ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นเล่นตัวนี้แล้วครับ ยกตัวนี้มา <coughs> เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสอง เจ็ดสิบ หกสิบ แปด หก หกสามครับหกสาม อันนี้หกสามแอมหกสามก็แล้วกัน ศูนย์จุดหกสามแอม ครับแบบนี้ครับแอมแบบนี้นะ แล้วก็ ฉีกไว้ครับ กำกับไว้เลยครับเพราะว่า เฉพาะใครเฉพาะมันครับ คลิปนี้อาจจะเล่นกันยาวครับท่านผู้ชมเป็นความรู้ครับผมก็ไม่เคยวัดเหมือนกันครับ แบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ก็มาศึกษาด้วยกันครับ อาจารย์ตัวนี้ก็ ผ่านไปแล้วครับก้อนนี้ ใส่ถุงไว้เลยครับ อ๋อวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่เราเขียนวันที่ไว้ก่อน วันที่ยี่สิบหกกันยาอ๋อเขียนมาเลยครับอย่างนั้น จะลืมวันที่ ยี่สิบหกกันยา หกสี่อ้าวสำเร็จเป็นหนึ่งก้อน อ่าจากตัวนี้ก็ ใส่แม็กไว้เลยครับ อ่านี่ก็คือของใหม่ครับของใหม่เอาใส่ไว้ในนี้เลยครับ ใส่ไว้นี่เลย ไอ้เจ้าตัวนี้ เราก็วัดเหมือนกันครับ อันนี้ก็ลูกของใหม่ครับ เหมือนเดิมครับวัดเหมือนเดิม เจ้าตัวนี้ยังไม่รู้ครับว่าวนเท่าไหร่ <coughs> เราเราเขียนก่อนนะครับเราเขียนก่อน ใหม่ บอกทานใหม่เอาทานใหม่ วันที่ยี่สิบหกกันยากยหกสี่ เอ่อ ปรับไปที่วนเนาะ ดึงนี้มาก็แล้วกันเอา เอา มาที่วน ว่าขึ้นเท่าไหร่จดไว้ครับ แดง เก้าจุดสามห้า ครับนี่นะ เก้าจุดสามห้า โวลต์ เก้าจุดสามห้า โวลต์ แล้วแอมล่ะ แอมก็หมุนมานี่ครับยี่สิบเหมือนกันครับนี่ยี่สิบแอมป์ยี่สิบแอมป์แต่ต้องย้ายจากตัวนี้ มาใส่ตัวนี้ครับ นั่นไม่ได้ทำบ่อยมันก็ลืมนะครับท่านผู้ชม เราก็มาฝึกกันนะครับ อ้าวท่านผู้ชมไม่ได้เห็นละ <laughs> แม่ไม่ได้มองหน้าจอเลยท่านผู้ชมขอประทานโทษครับ ท่านผู้ชมเห็นผมไหมครับเนี่ย แอมเท่าไหร่เดี๋ยวครับเดี๋ยว เก้าจุดเก้าจุดสอง เก้าจุด เก้าจุดสาม แปด แอลลงเรื่อยๆครับท่านผู้ชม เจ็ดจุดหกจุดเอ๊ะทำไมแอมลงครับท่านผู้ชม ผมไม่เข้าใจนะ กดลงไปตรงนี้ดิ ไม่ถูกต้องครับมันไม่ถูกต้องครับ เอา L ครั้งแรกนะครับเอาตัวแรกกันแล้วกันครับ แปดจุดแปดจุด เอาไหม เจ็ดจุดเจ็ดสิบครับ เพราะเขาลดลงครับท่านผู้ชมเวลาลดเขาลงลงเลยครับเอาเป็นว่า เจ็ดสิบเอ็ดก็แล้วกันครับ ศูนย์จุดเจ็ดสิบเอาง่ายๆครับ อ่าเอาง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าของเก่า ของเก่าเราวัดไปแล้วเนาะ เอาเป็นว่าก็สำเร็จไว้เท่านี้แล้วครับการวัดแอมแบตเตอรี่สำหรับเจ้าตัวนี้ครับเดี๋ยวมาลองเสียงกันดูครับ นี่เราจะของเอาของใหม่ใส่นะครับท่านผู้ชม เอาปิดตัวนี้ก่อน จะลองเสียงดูว่า แบตเตอรี่ใหม่เป็นอย่างไรบ้าง เหมือนกันครับมันหลงลืมอยู่นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน มันปนกันนะครับแบบนี้นะ ใช้งานวัดอีกครั้งครับ เพราะว่ามันจะปนกัน ปนไม่รู้ของเก่าของใหม่ครับ อันนี้ แปดจุดเจ็ด ไม่น่าจะใช่นะว้า แปดจุดเจ็ด ไม่ใช่ใช่นะ น่าจะเก้านะ แปดจุดสี่ อันนี้แหละครับใหม่ แปดจุดเจ็ด อันนี้ใหม่นะครับ แปดจุดเจ็ด อันนี้ตัวตัวนี้ตัวใหม่ แปดจุดเจ็ด อ่ะเรามาลองเสียงกันครับ กว่าจะได้ครับโอ้โหยากมากครับ เอาใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไป ไว้ในช่องของเขานะครับ ถ้า ถ้ามีไฟเสียงมันจะดังพุบๆอย่างนี้ครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ผมว่าเขาน่าจะเช็คได้นะครับท่านผู้ชมผมกดดูแล้วก็ไม่มีผมมีไฟอะไรสักอย่างนะครับ ความจริงน่าจะไฟโชว์ตรงนี้นะครับไม่มีแล้วครับ อืมนี่ก็ไม่มีไฟครับ แต่มันมีมันจะมีไฟตรงนี้ครับไฟไฟตั้ง เขาเรียกไฟตั้งอะไรอะ ตั้งสายมีแดงๆตรงนี้ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อ่ามีจะไฟแดงโชว์ปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยครับนี่ครับ เวลาเราตั้งปั๊บเราต้องกดตัวนี้ทิ้งครับไม่อย่างนั้นเสียงจะไม่ดังครับถ้าโชว์แบบนี้เสียงไม่ดังนะครับถ้าโชว์ไฟแดงนี่ต้องกด กดกดทิ้งกดอีกครั้งนะครับ เสียงจะได้ดังลองดูครับ ลองฟังเสียงว่าเขาเสียงเข้าหรือเปล่านะครับ เออเข้าได้ครับ มันต้องมาทดสอบแบบนี้ครับ เมื่ <laughs> อคืนเมื่อวานเมื่อวานนี้ผมก็ทำทีแล้วครับแต่ไปถึงหน้างานจริงๆเสียงไม่ค่อยออกครับเสียงมันตื้อตื้อตื้อครับผมว่าน่า เก้งว่าน่าจะเป็นพวก แบตเตอรี่เนี่ยแหละครับ แบตเตอรี่มันแบบว่า วนมันไม่ถึงเนี่ยนะครับ ตอนไอ้เครื่องนั้นผมเร่งสุดนะครับอันนี้มันเจ้านี้เป็นเป็นแบตเป็นแบตเตอรี่นะครับ ผมยังไม่ได้ลองเครื่องไอ้เจ้านี่นะครับ มันเสียงมันดังมันหอนครับไอ้เจ้าเครื่องไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะลองอีกครั้งนะว่าเป็นอย่างไรนะครับว่าหอนหรือเปล่านะครับแต่เจ้าแบตเตอรี่นี่ดีครับเสียงไม่หอนนะครับเราเสียบนี่ครับเราเสียบ เสียบสายแบบนี้นะครับสีเขียวเลยนะเข้าไปนะนี่ครับ เสียงเสียงไม่หอนครับนี่ครับดักเงียบเงียบกริบเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เงียบกริบครับเจ้าแบตเตอรี่เนี่ยครับ แต่ว่าเสียงมันไม่ดังจัดจ้านเท่านั้นเองครับผมเร่งสุดแล้วนะครับไม่ค่อยดังจัดจ้าน ถ้าไปเล่นกลางแจ้งนี่เสียงไม่ work ครับเสียงไม่ดี นะครับตู้แบบเบสนะครับ นี่มันเล่นในห้องก็ถือว่าใช้ได้ครับเล่นในห้องถ้าเล่นกลางแจ้งไม่ค่อยไหว <laughs> เสียงครับ <laughs> เราเล่นในห้องเสียงมันอับก็ฟังเสียงได้อยู่ครับ เอาเป็นว่าก็ถือว่าผ่านครับผ่านท่านผู้ชม ใช้ได้ในระดับหนึ่ง แต่ เสียงไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ครับสำหรับถ้าไปออกงานกลางแจ้งนะครับ ไอ้เจ้าแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ ตู้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมจะไปซื้อนะครับ ไปซื้อตู้แบตเตอรี่แบบนี้ออกงานดีไหมดีแต่ว่า ต้องไปเลือกดูนะครับต้องเอาสายแจ็คไปเสียบดูที่ร้านเขาครับว่า เสียง เขาดีเท่าไหร่นะครับ ราคาราคาขนาดไหนดีเท่าไหร่นะครับต้องไปเอาไปเสียบดูนะครับไม่อย่างนั้นก็ได้ของมาไม่ไม่ประทับใจครับเหมือนผมนี่แหละครับผมยังไม่ประทับใจเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ บ๊ายบายครับถ้าได้ของดีก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมและรับชมอีกครั้งว่าซื้อรุ่นไหนดีรุ่นไหนไม่ดีนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับ